ปินตูกือบังมลายู หรือซุ้มประตูชัยมลายู เป็นซุ้มทางเข้าหมู่บ้าน ชุมชน มัสยิด หรือโรงเรียนอิสลาม ที่นี่ ปินตูกือบังมลายู มัสยิดอิตีฮาดุลอุมมะห์ ตำบลยะรม อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดปินตูกือบังมลายู ปี 2566 จากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่นี่เน้นแนวคิดก้าวสู่โลกแห่งการเรียนรู้ โดยเป็นการเรียนรู้ที่ผสมผสานเรื่องราวอัตลักษณ์มลายูจากหลากหลายพื้นที่ หลังคาได้รับแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมบ้านมินังกาเบา ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งมีลักษณะหลังคาโค้งสูงโดดเด่น สื่อถึงความเป็นมลายูดั้งเดิม และความงดงามของศิลปะในภูมิภาคอาเซียน ส่วนตัวประตูได้ออกแบบตามแนวคิดจากกำแพงของสถานศึกษาในโซนอาหรับ ทางเดินรั้วด้านข้างทั้งสองทาง ใช้แนวคิดมลายูดั้งเดิมของชาวปัตตานี โดยมีรูปทรงโดมคล้ายกับมัสยิดกือเซะ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของชาวมลายูในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีสะพานที่ผสมผสานแนวคิดบันไดของบ้านมลายูเข้ากับขอบที่มีลวดลายวัฒนธรรมจีน
Kito menggemarke tulise Jawi ni bagi anak-anak pelajar baru-baru. Tulise Jawi ni sebagai tulise alat bagi kito nak meraihke ilmu agamo di kawase rumoh kito, khususnyo tigo wilayah. Kenapo? Kito ataupun sekolah-sekolah pun, cikgu-cikgu pun banyak pakai bahaso Melayu tulise Jawi. Hak tu lah hak tu kito menggemarke kito tulise Jawi letok di pitu gerbe. Tulise Jawi letok di pitu gerbe tu buke sekadar tulise sajo. Semuo tu ado arti dan ado makno, ado pengajaran bagi kito.
สิ่งที่แตกต่างจากที่อื่นนะครับ ปินตูกระบังของเราก็คือ เราได้เน้นแนวคิดในเรื่องของการก้าวสู่โลกแห่งการเรียนรู้ นอกเหนือจากนี้นะครับ ยังได้นำไปใช้ประโยชน์นะครับ ในการใช้สอยแตกต่างด้วยเช่นกัน อย่างเช่น เรามีกิจกรรมฮารีรายอ อีดุลฟิตรี แล้วก็มีกิจกรรมเชิงวัฒนธรรม อย่างเช่น การแข่งขันยิงธนูมลายูอะไรเงี้ยครับ ธนูโบราณ แล้วก็ยังมีเรื่องของการจัดกิจกรรมเสวนาของระดับเยาวชน และการประชุมชุมชนต่างๆ นอกจากนี้นะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลยะรมเองก็ได้ให้ความสำคัญกับปินตูกระบัง ยังได้นำมาเป็นเอกลักษณ์ของตำบลยะรมก็ว่าได้นะครับ โดยการที่ได้นำไปย่อส่วนปินตูกระบังของเราไปเป็นซุ้มประตูทางเข้าองค์การบริหารส่วนตำบลยะรม แล้วก็มีใช้จนถึงทุกวันนี้ครับ
เริ่มจากกลุ่มเยาวชนจิตอาสาได้มาปรึกษากลุ่มผู้นำของชุมชน ถึงการจัดทำปินตูกือบังมลายูทำให้มีการประชุมอย่างจริงจัง แบ่งการทำงานออกเป็นฝ่ายๆตามความถนัดประกอบด้วยฝ่ายการเงิน ฝ่ายออกแบบ ฝ่ายผลิต และฝ่ายสื่อสาร จากนั้นจึงทำการประชาสัมพันธ์ขอรับบริจาคและขอความช่วยเหลือจากผู้นำและคนในชุมชน ซึ่งได้รับบริจาคทั้งในรูปของเงิน แรงงาน วัสดุ อาหาร และเครื่องดื่ม สิ่งสำคัญที่สุดของการบริหารงานคือวิธีการที่นี่เน้นการทำงานแบบสร้างการมีส่วนร่วม สร้างการทำงานเป็นทีม อย่างด้านสถานที่เนื่องจากสถานที่ตั้งมัสยิดค่อนข้างคับแคบ พื้นที่มีจำกัด เลยตัดสินใจว่าจะเช่าพื้นที่ว่างบริเวณใกล้เคียง เพื่อใช้ก่อสร้างปินตูกือบังมลายู ด้านเวลาได้วางแผนทำงานอย่างเป็นระบบให้เสร็จทันก่อนเทศกาลฮารีรายอ ซึ่งต้องเริ่มทำงานกันตั้งแต่หลังละหมาดตะราเวห์จนถึงเที่ยงคืน
ภายหลังที่เราได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับทำให้คนในพื้นที่อำเภอเบตงรวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ต่างประเทศนะครับได้สนใจมาเยี่ยมชมความงามของปินตูกระบังของเรากลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่เลยทีเดียวของเบตงก็ว่าได้ทีมงานก็เลยเกิดไอเดียในการจัดทำผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกไว้จำหน่ายก็มีการทำเข็มกลัดพวงกุญแจกระเป๋าเสื้อนะครับกระเป๋าผ้าแล้วก็มีการตั้งโต๊ะจำหน่ายโดยตรงกับนักท่องเที่ยวรวมทั้งทีมงานเราบางคนที่ถนัดที่จะทำออนไลน์ก็ขายของออนไลน์ก็ได้รวมๆประมาณได้เกือบ 40,000 บาทปินตูกระบังของเรานะครับในแง่ของอย่างอื่นก็ได้ช่วยลดความหวาดระแวงของคนต่างวัฒนธรรมด้วยมีความเข้าใจมากขึ้นทางผู้นำในเบตงก็ได้รู้สึก happy กับเรื่องของปินตูกระบังของเราเพราะว่าเกิดความเข้าใจเกิดบรรยากาศที่ดีระหว่างกันมากขึ้นครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับก็คือรางวัลของการนำมาซึ่งความภูมิใจบ่งบอกถึงความรักความสามัคคีเห็นได้ชัดจากงานต่างๆที่เริ่มเข้ามามีส่วนร่วมกันมากขึ้นการสนับสนุนกิจกรรมของเยาวชนของปมูดอเราก็มากขึ้นด้วยครับ
ที่นี่ปินตูกือบังมลายู มัสยิดดารุนอามีน กุจิงละปะ ตำบลเฉลิม อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด ปินตูกือบังมลายู ปี 2567 จากสมัชชาประชาคมเพื่อสันติภาพ ที่นี่ได้รับการออกแบบโดยผสมผสานระหว่างรูปแบบสถาปัตยกรรมของราชวังกษัตริย์อิสกันดาร์มูดาแห่งอาเจะประเทศอินโดนีเซีย และสถาปัตยกรรมบ้านมลายูดั้งเดิม โดยจัดทำลักษณะคล้ายกับมิมบาหรือพระที่นั่งของพระมหากษัตริย์ ส่วนด้านบนจัดทำเป็นนาฬิกาวางบนเจี้ยนหมาก โดยนาฬิกา เป็นสัญลักษณ์ของการให้ความสำคัญในเรื่องของเวลา ส่วนเชี่ยนหมากซึ่งเป็นภาชนะที่ใส่ส่วนประกอบหลายอย่าง ทั้งหมาก ใบพลู ปูนขาว อีกทั้งมีรสชาติที่มีทั้งฝาด ขม เผ็ด และหอม ทั้งหมดสะท้อนถึงความเป็นกลุ่มคนที่หลากหลาย ทั้งเพศ วัย อาชีพ ลักษณะนิสัย หากแต่มารวมกันด้วยความรักความสมัครสมานสามัคคี รวมใจเป็นหนึ่งเดียว สร้างปินตูจนประสบความสำเร็จ
Namo pitu gerbang kita, namanya Tanggam Warisan. Sebagai kita nak jaga kebudayaan kita tu tak akan hilang. Semoga anak cucu kita tu boleh tengok lagi benda tu. Lepas tu bawah Tanggam Warisan kita tu, kita ada pula dalam konsep atas pitu gerbang kita. Kalimah yang pertama, bersatu serentak. Yang kedua, sederak melangkah. Yang ketiga adalah menggalas amanah. Itu adalah kalimah untuk nak menyatu rakyat-rakyat di dalam kampung kita, setiap lapisan dalam kampung kita, we pehe dari segi konsep. Kalau pehe dah, makna tu kita boleh toko tukar lumuh rakyat di dalam kampung kita. Lepas tu dalam pitu gerbang kita, kita ada kalimah atas pitu gerbang kita, kita bercak pitu dua pitu adalah pitu lelaki dan pitu perempuan, dan kita wakil kalimah Arab asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sebagai syahadah betul agama Islam kita dengan kalimah tu.
ด้านความคิดสร้างสรรค์ สะท้อนผ่านแนวคิดเรื่องราวที่แตกต่างจากที่อื่น ทั้งเรื่องของมิมบาตนาฬิกา และเชี่ยนหมาก อย่างไรก็ตามความคิดสร้างสรรค์อีกอย่างเป็นเรื่องของลวดลายในการสาน โดยมีลวดลายที่ประยุกต์จากเข็มขัดของพระมหากษัตริย์ ซึ่งสะท้อนถึงศักดิ์ศรี อำนาจ เกียรติยศ และความสง่างาม ในเรื่องของสีที่สร้างสรรค์เลือกใช้เพียง4สี เพื่อสื่อถึงตามฐานะและฐานันดรของประชาชน โดยสีดำสื่อถึงประชาชนที่มีรายได้ต่ำ ลำบาก ขัดสน สีไม้สื่อถึงรายได้ปานกลาง สีขาวรายได้สูง และสีทองร่ำรวยสูงสุด นอกเหนือจากนี้ความคิดสร้างสรรค์ด้านประโยชน์ใช้สอย ด้วยการออกแบบโซนกลางของปินตูให้ยกระดับเสมือนเป็นเวที ทำให้สามารถใช้ประโยชน์ด้านการแสดงกิจกรรม หรือพิธีเปิดปิดงาน ทั้งงานเมาลิดมูฮารอม งานกีฬา งานด้านวัฒนธรรมต่างๆมีการวางแผนงานอย่างเป็นระบบ โดยมีการประชุมออกแบบปินตูก่อนเดือนรอมฎอน และเริ่มก่อสร้างในเดือนรอมฎอน ในส่วนของการดำเนินงานก่อสร้างจะทำในช่วงกลางคืน หลังละหมาดตะราเวห์จนถึงเที่ยงคืน ด้านการแบ่งงานและการทำงานประสาน การก่อสร้างมีการรวมช่างมากฝีมือเข้ามาด้วยกัน เช่น ช่างไม้ ช่างปูน ช่างสี ช่างแกะสลัก ช่างทำบิวอิน ซึ่งทุกคนได้รับการแบ่งงานที่ชัดเจน หากแต่ยังคงทำงานประสานกันเป็นหนึ่งเดียว ด้านการประชาสัมพันธ์ เน้นสื่อสารให้ทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมอย่างเต็มที่พร้อมให้ความช่วยเหลือทั้งทางด้านแรงงาน การเงิน วัสดุ อาหารและเครื่องดื่มต่างๆ
Selepas pada kita boleh pendengah dah. Kita tu ada terutama pada Malaysia, Indonesia dan baik pado negeri Thailand kito sendiri pun mari jale deh. Pak kito, wi buleh kampung kito kena deh. Alhamdulillah, di dale kenaye itu tu kito bersatu, bergotong-royong di antaro kito tu, budok, pemudo, ore tuo, kaum bapok semuo tu, kito buleh satu padu, hok ni lah hok kito buleh deh.
Tujue yang asal hok kito buat di Pintu Gerbe ni, semogo kito nok jago kebudayaan kito ataupun kehidupan kito untuk anok cucu kito hok belake ni. Buleh tengok lagi bendo tu, duk ange-ange kato anok cucu kito hok belake ni akan buleh buat bendo-bendo tu hok kito duk buat maso sekare. Wi buleh สานต่อ bendo tu, wi buleh ต่อยอด bendo tu, wi buleh jago bendo tu.
ที่นี่ ปินตู กรือบัง มลายู มัสยิดนูรุลอิสลามบางโง ตำบลกะรูบี อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดปินตู กรือบัง มลายู ปี 2566 จากสมัชชาประชาคมเพื่อสันติภาพ
Pitu gerbe kito ni kito ambik corok bek daripado Wang Yak Ring. Ha, di dale tu dio ado sobek menyobek gutung latah dan pulok ado bungo. Kito sobek bungo, bungo cepako dan bungo rayo. Dan dale tu pulok tu ado kato-kato seperti kato gilo-gilo dalam persatuan, gilo-gilo dalam perbuatan. Kegilaan itu ada kejayaan. Makno tu kito bersungguh-sungguh, usaho bersungguh-sungguh akan menemui kejayaan. Dan seperti kato pulok ado, di mano ado persatuan, di situ adalah temulah kejayaan.
ที่นี่โดดเด่นด้วยช่างไม้ จึงสะท้อนการทำงานด้านความคิดสร้างสรรค์ ผ่านลวดลายบนงานไม้ที่ประยุกต์เลียนแบบวัสดุต่างๆ ทั้งลวดลายสามเหลี่ยมเลียนแบบฝ้าเพดาน ลวดลายสี่เหลี่ยมเลียนแบบอิฐบล็อกกระเบื้องหินทราย และลายช่องลม ลวดลายลักษณะงานสานที่เลียนแบบลายของเสื่อ จุดเริ่มต้นมาจากกลุ่มเยาวชนในชุมชนได้มาพูดมาคุยว่าอยากสร้างอยากทำ ด้วยเหตุนี้กรรมการมัสยิดจึงได้ดำเนินการจัดประชุมร่วมกัน ซึ่งที่ประชุมเห็นด้วยจึงได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการทำงาน แบ่งเป็นเจ็ดส่วนงาน ประกอบด้วย ประธาน ฝ่ายการเงิน ฝ่ายสื่อสาร ฝ่ายออกแบบ ฝ่ายสถาปัตยกรรม ฝ่ายช่าง และฝ่ายอุปกรณ์ ด้านวิธีการ ที่นี่เน้นการทำงานเป็นทีม ดึงจุดแข็งที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ ตัวอย่างเรื่องของช่าง ถือเป็นการทำงานปินตู กรือบังที่รวมช่างมากมาย ทั้งช่างไม้ ช่างแกะสลัก ช่างปูน ช่างเชื่อม และช่างทาสี เรื่องของการทำงานที่ร่วมแรงร่วมใจกันอย่างเต็มที่ เริ่มประชุมคืนวันที่ 12 ของเดือนรอมฎอน จากนั้นจึงเริ่มลงมือทำทุกวันหลังละหมาดตะราเวห์ ทำจนถึงตี 3 จนงานเสร็จ รวมระยะเวลาที่ใช้ในการก่อสร้างเพียง 18 คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ส่วนงานสื่อสารถือว่ายอดเยี่ยมที่คอยรายงานความคืบหน้าของงานก่อสร้างเป็นระยะระยะ รวมถึงรณรงค์การขอรับบริจาคทำให้ได้เงินบริจาคมากถึง 38,000 บาท อีกทั้งมีอาหารเครื่องดื่มต่างๆ บริจาคสนับสนุนตลอดการก่อสร้างทุกคนช่วยกันอย่างเต็มที่
ภายหลังจากที่ได้รับรางวัลส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และก็ชาวมาเลเซีย อินโดนีเซียก็มีนะครับเดินทางมาเพื่อที่จะมาชมปิตูกระบังของเรา มีคนมาเยอะมากรถติดบนถนนผ่านปิตูกระบังนั้นถึง 3 กิโลทีนี้เพื่อเปิดโอกาสให้เรานั้นหารายได้ เราก็หารายได้ โดยการเปิดพื้นที่เช่าล็อกเพื่อจำหน่ายสินค้า เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยที่เปิดล็อกล็อกละ100มีคนมาเช่าล็อกกันเยอะมากถึงค่าเช่าได้ถึงกับ 20,000 บาทนะครับเพื่อเป็นกองทุนของเรา แล้วก็ช่วยมัสยิดปิตูกระบังมลายูเนี่ยไม่ใช่เพียงบ่งบอกถึงอาณาเขตพื้นที่อย่างเดียว แต่ช่วยสร้างความรักความสามัคคีให้กับคนในพื้นที่ อีกทั้งช่วยลดช่องว่างระหว่างวัยนะครับ วัยเด็ก วัยรุ่นวัยผู้ใหญ่ คนแก่ทุกคนมีความรักความสามัคคีซึ่งกันและกันนะครับ ช่วยกันออกมาทำโน่นทำนี่ สุดท้ายช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้นะครับ ให้กับพื้นที่ด้วยนะครับ